สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ Go Around dot com วันนี้พุธ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับทางคุณมงคลนิพิพาทเทรดเดอร์ของทาง GCAP นะครับ ไปดูมุมมองการลงทุนทองคำแล้วก็ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เองทอง spot เองมีการ rebound ขึ้นมา แต่ก็เป็นการ rebound เบาๆนะครับ ขณะที่ทองไทยเองกลับปรับตัวลดลงมา เพราะว่าเงินบาทเนี่ยได้แข็งค่าหลุด สามสิบห้า บาทลงมาแล้ว ทางการวิ่งของทั้งสองส่วนยังสวนทางกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากลยุทธ์การลงทุนจะทำอย่างไรกันดีนะครับสวัสดีคุณมงคลครับ
สวัสดีครับ
ทองคำ rebound มาสองวันติดแต่แรง rebound ดูน้อยนะครับ ขึ้นมาก็โดนเทโดนเทตลอด อย่างนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อครับ
ก็เอาจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับ ก็ราคาทองคำเนี่ยเอาจริงไม่ใช่แค่วันสองวันติดลงมาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับเพิ่งจะมีครั้งนี้เนี่ยสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเริ่ม
อ่า
rebound กลับขึ้นมาบ้างนะครับผม
อือฮึ
ก็ดูเป็นถ้าดูตัวแค่ spot ทองอย่างเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างมีแรงเอ่อใช้คำว่า rebound ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังเอาจริงใจก็ยังคิดว่าน่าจะไปได้ไม่ไกลครับ เพราะต้องบอกว่าปัจจัยเรื่องของเอ่อการประชุมเนี่ยแจ็คสันโฮเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าแนวโน้มจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
อืม ครับ
แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มีการเอ่อพวกเฟดออกมาพูดเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะเทไปน้ำหนักที่ทำให้ทองคำเนี่ยค่อนข้างเอ่อโดนกดดันลงนะครับผม
อืม อืม อือฮึ
ครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักหลังจากแจ็คสันโฮออกไปเนี่ยก็ทองคำอาจจะมีย่อไปก่อนนะครับผม
อือฮึ แต่ว่า แต่ว่าก่อน
แต่
แต่ว่าก่อนประชุมแจ็คสันโฮก็คือเหลือวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีกสองวันเนี่ย น่าจะเป็นการ
ครับ
rebound sideway up ขึ้นมาเบาๆอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อย่างน้อยก็น่าจะมี sideway อย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปก่อนนะครับผม
ถึงเท่าไหร่ได้ครับ คุณมงคล
เอ่อแนวต้านจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวมองไว้ต้านแรกเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ใช่ครับผม
อ๋อนิดเดียวเองอืม
แต่ถ้าเกิดเบรกไปได้แล้วยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญเนี่ยมันก็ไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่บริเวณเอ่อสักครู่นะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ตามลำดับครับผมคิดว่าน่าจะ rebound ได้ถึงขนาดนั้น
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จริงๆก็ส่วนตัวก็คิดว่าเล่นย่อซื้อก็ช่วงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผม
อ๋อ แต่ก็สั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็อย่างน้อยสั้นๆผมว่าน่าจะน่าจะมีให้เก็บอยู่
อ่าฮะ เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนประธานริชมอนด์ก็ยังหนุนให้ขึ้นดอกเบี้ย
ส่วนครับผม
ถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าวันศุกร์เจอโรมพาวเวลยังบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก ถ้ามากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะลงไปได้ถึงขนาดไหนครับ ตามมุมมองแล้ว
เอ่อตามมุมมองแล้วนะครับ ก็จริงๆก็จังหวะนี้ก็ค่อนข้างลึกนะครับ มองที่จริงมีเคยมองกันไว้แบบประมาณแบบพันเจ็ดกว่านู่นเลยก็มีครับ
โอ้ ครับ
ก็ไม่รู้ไม่รู้จะดูโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ใช่ว่าจะมีความเป็นไปไม่ได้นะครับ
<chuckles> อือฮึ
ก็แต่ว่าเอาใกล้ๆก่อนนะครับถ้ารับแรกเนี่ยที่มองไว้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับผม
อืม อือฮึ
ครับผมก็เป็นรับแรกก่อนตรงนั้น
ถ้าหลุดลงไป
ใช่ครับ
ไม่ ถ้าหลุดลงไป ไปถึงไหนครับ ถ้าหลุด หนึ่งแปดหกศูนย์ ลงไปอีกได้
ถ้าหลุดหนึ่งแปดหกศูนย์น่าจะ test low เดิมบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผม
อืม
ครับผม แล้วเกิดหลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที
โอเค โอเค คืออย่างงี้หมายความว่า
ครับผม
คือถ้าเกิดว่าเล่นยังไง ถ้าปิดสถานะก่อนประชุม Jackson Hole ในคืนวันศุกร์ได้ก็ดีแล้วก็รอให้
ครับ
Jerome Powell แถลง เราค่อยวาง position กันใหม่อีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับ?
ใช่ครับดูดู ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
แล้วก็สำหรับใครที่เล่นขา long ขาซื้อช่วงนี้ก็ต้องอาจจะระวังเรื่องเงินบาทนิดนึงนะครับ เงินบาทเราค่อนข้างผันผวนมากพอสมควร
อืม ทองไทยจะไปได้ถึงไหนครับเนี่ย?
หลังจากที่ หลังจากที่อ่อนค่าอ่อนค่ามาน่าจะสองสัปดาห์ติดมั้งครับ
ครับ
ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเกือบเกือบสิบสี่วันทำการเนี่ย
อือฮึ
ก็วิ่งจาก สามสิบสี่ figure นะครับ ขึ้นไปแต่ถึง สามสิบห้าจุดหก นะครับ ก่อนที่จะมีการแข็งค่าลงมาสามวันติดนะครับ
อา อะฮะ
ก็หลังจากที่เราเลือกนายกได้แล้วมีนายกแล้วก็คิดว่าเทรนเงินบาทเนี่ยน่าจะแข็งลงไปก่อนนะครับผมต้องต้องบอกไว้ตรงนี้
อือฮึ เมื่อเช้าก็หลุด สามสิบห้า ลงมาแล้วถูกไหมครับ?
ใช่ครับ
จะมองไปถึงทางไหนนะครับ?
ก็ถ้าแนวรับแรกเนี่ยเอาอยู่ที่ใกล้ๆอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ก่อนนะครับ ที่คาดว่าน่าจะถึงเร็วๆนี้
อืม อือฮึ
แต่ก็ในในมุมมองเนี่ยผมว่าน่าจะแข็งจริงๆ ถ้าจะเริ่มมีแรง rebound จริงๆเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดเจ็ดสาม ครับ โดยประมาณแถวๆนั้น
อือฮึ ก็น่าน่าจะตรงกับ
ครับผม
น่าจะตรงกับที่ Jackson Hole ถูกไหมครับ
ครับผมก็
ถ้าเกิด Jerome Powell บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อ ดอล ดอลลาร์ก็คงกลับมาแข็ง เงินบาทก็น่าจะอ่อนลงไป
ครับผมเอ่อเงินบาทน่าจะอ่อนขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนนะเป็นปัจจัยภายในนะครับ
อะฮะ อา
ช่วงนี้ที่ทำให้เงินบาทแข็ง ต้องแจ้งด้านนี้ก่อน
อืม อือฮึ ทองแล้วราคาทองไทยอยู่ที่เท่าไรครับตอนนี้?
ครับผม ราคาทองไทยเนี่ย ช่วงนี้ต้องบอกว่าขอปรับลงนิดนึงนะครับ ที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบอกไว้ประมาณเอ่อแปดร้อยเนี่ยก็เริ่มน่าสนใจแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดตามในเอ่อตามยูทูบเนี่ยก็เราก็ค่อนข้างที่จะมองมุมมองบาทแข็งนะครับ
ครับ
ในช่วงวันอังคารที่ผ่านมา
ครับๆ อือฮึ
ก็เลยส่วนตัวมองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะรอรับจริงๆนะครับ ก็ผมว่าลองดูแถวๆประมาณสักสาม สามร้อยไปเลยครับ ไป
สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามร้อย
ใช่ฮะ ใช่ครับ ไปไปดูไปดูว่าเงินบาทจะแข็งได้ถึงขนาดไหนเนี่ยใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ครับผม เพราะโดยส่วนตัวก็มองว่าบาทน่าจะแข็งต่อส่วนสปอตทองเนี่ย
อือฮึ
ก็อาจจะต้องไปดูว่าจะดีดขึ้นมาจริงๆเนี่ยดีดแล้วผ่านหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าทั้งเงินบาทแข็งทองคำก็ลงมาด้วยครับ
อา
มันจะลงกันเละเทะเลยทีเดียว
อะฮะ งั้น ก็คือมันเข้าข่ายกรณีที่ สปอตทองขึ้นไม่ทัน ไม่ทันบาทแข็งค่าถูกไหม?
ไม่ทันบาทแข็งใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นประมาณนั้น
ก็เลยทำให้ทองไทยปรับทองไทยปรับลดลงมาก่อนช่วงนี้เนาะ
ใช่ครับ เพราะถ้าเกิดใครที่เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นขา ซื้อทองคำไทยเนี่ยที่จริงน่าจะซื้อกันตั้งแต่แบบเหนือพันเก้า พันเก้าร้อยห้าสิบ พันเก้าร้อยสี่สิบ พันเอ่อพันเก้าร้อยถ้วนๆเนี่ย
ครับครับ
ถามว่าเจ็บไหมบอกเลยว่าราคาทองคำไทยไม่เจ็บเลยครับไม่ไม่ค่อยไปไหนมากแต่พอหลังจากที่มีการเลือกเอ่อเลือกนายกแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับเพราะเงินบาทก็แข็งค่าลงมาพอสมควร
อืม อืม แต่ว่าก็น่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวถูกไหมครับ ถ้าอย่างงี้
ใช่ครับก็คิดว่าน่าน่าจะเอ่อ take time นิดนึงครับอาจจะไม่ได้ชั่วคราวขนาดแค่วันสองวันครับอาจจะแบบสักเอ่อเน้นผมว่าน่าจะเป็นสัปดาห์นะแล้วก็ต้องรอดูเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่างของทางเอ่อเพื่อไทยเขาพูดออกมาครับผมต้องลองดูตรงนั้น
อืม อือฮึ อือ ๆ ๆ ๆ ครับๆ ๆ อะฮะ ก็แสดงว่าทย ทองไทยถึง ก็น่าจะยังทยอยเก็บได้ถูกไหมครับ?
อืมถ้าส่วนตัวแล้วระยะยาวยังไงก็เก็บได้ครับ
อืม
ถ้าระยะยาวนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดขายระยะยาวเนี่ยยังไงมันต้องมีถึงจุดที่ตัว
ครับๆ
spot ทองเนี่ยดีกลับเกินพันเก้าขึ้นไปสูงๆนะผมว่าต้องมีเพราะยังไงสุดท้ายอย่างที่เคยบอกว่ายังไงดอกเบี้ยก็ต้องลดครับ
อืม ครับผม โอเค ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับในช่วงนี้ทั้งทองไทยทองเทศเลย
ครับผม ครับผม ใช่ครับผมก็ทยอยเก็บครับผมน่าจะดีกว่า
โอเค ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมงคลนิวิภาสเทรดเดอร์ของทาง GCAP GOLD นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณมงคลบอกแล้วครับช่วงนี้แม้ว่า Gold Spot จะเป็น Technical Rebound นะครับแต่ก็เป็นแรง rebound สั้นๆนะครับถ้าจะอยู่ฝั่ง buy ก็เป็นการให้ buy ระยะสั้นๆไว้ก่อนละกันคราวนี้ทองไทยเองยังถูกเงินบาทกดนะครับก็เงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าไปแถว สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในประเทศลดลงไปนิดนึงนะครับรอไปตั้งรับแถว สามหนึ่งสามร้อย ดูก็ได้นะครับแต่ว่า สามหนึ่งห้าร้อย แถบนี้ก็ทยอยค่อยๆทยอยลินเก็บกันไปแล้วกันนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวนะครับวันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ